สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพัสดุทุกท่านนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ว่าด้วยเรื่องการจำหน่ายพัสดุนะคะ จำหน่ายภายใต้พรบแล้วก็ระเบียบ จัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดู การปฏิบัติเกี่ยวกับการจำหน่ายพัสดุนะคะ เราก็มาดู คำที่เกี่ยวข้องนะคะ ในตามพรบจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์นะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ มาสวัสดีกันด้วยน้อง โอเล่เลยค่ะ น้องโอเล่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วลูกเนาะ สวัสดีครับ ผมชื่อโอเล่ครับ ผมมาแนะนำตัวนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปฟังเรื่องการจำหน่ายพัสดุนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตามที่เราบอกไว้สักครู่นะคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับคำไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายพัสดุนะคะ คำนั้นก็คือ คำว่าพัสดุนะคะ ก็คือพัสดุหมายถึงอะไรนะคะ พัสดุหมายถึงสินค้า งานบริการ งานก่อสร้าง งานจ้างที่ปรึกษา และงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างนะคะ รวมทั้งการดำเนินการอื่น ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสินค้านะคะ สินค้าหมายถึงอะไรนะคะ สินค้าก็หมายถึงวัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง และทรัพย์สินอื่นใดรวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในสินค้านั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของสินค้านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของวัสดุนะคะ วัสดุเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภท อันนี้ก็จะมีหนังสือของสำนักงบประมาณนะคะ ที่ออกมาเป็นระยะระยะนะคะ ที่เราจะต้องติดตามว่าหนังสือสำนักงบประมาณเนี่ยที่ออกมา เอ่อ เรื่องการจำแนกประเภท เอ่อ งบประมาณนะคะ มีวออะไรบ้างนะคะ ก็เขาก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆอะค่ะ ทีนี้ เอ่อ ในส่วนของหนังสือสำนักงบประมาณเนี่ยจะให้ความหมายของวัสดุเอาไว้สามประเภทนะคะ ก็คือกอไก่นะคะ ประเภทวัสดุคงทนถาวรได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะคงทนแต่ตามปกติมีอายุการใช้งานไม่ยืนนาน หรือเมื่อนำไปใช้งานแล้วเกิดความชำรุดเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดังเดิมนะคะ หรือซ่อมแซมแล้วไม่คุ้มค่า ข้อขอนะคะ ประเภทวัสดุสิ้นเปลืองได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะเมื่อใช้แล้วย่อมสิ้นเปลืองหมดไป แปรสภาพหรือเปลี่ยนสภาพไป ในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่คงสภาพเดิมนะคะ ข้อคอนะคะ ประเภทวัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่ ได้แก่สิ่งของที่ใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบหรืออะไหล่สำหรับการซ่อมแซมบำรุงรักษา ทรัพย์สินให้กลับคืนสภาพดังเดิม ที่มีลักษณะเป็นการซ่อมบำรุงปกติหรือค่าซ่อมกลางนะคะ ต่อไปนะคะก็ครุภัณฑ์นะคะ ได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะคงทนถาวร มีอายุการใช้งานยืนนาน เมื่อชำรุดเสียหายแล้วสามารถซ่อมแซม ให้ใช้งานได้ดีดังเดิมนะคะ การขายนะคะ ให้ดำเนินการขายโดยวิธีทอดตลาดก่อนนะคะ แต่ถ้าขายโดยวิธีทอดตลาดแล้วไม่ได้ผลดี ให้นำวิธีที่เกี่ยวกับการซื้อมาใช้โดยอนุโลมนะคะ เว้นแต่กรณีดังต่อไปนี้นะคะ วงเล็บกอไก่นะคะ การขายพัสดุครั้งหนึ่งซึ่งมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท จะขายโดยวิธีเฉพาะเจาะจง โดยการเจรจาตกลงราคากันโดยไม่ต้องทอดตลาดก่อนก็ได้นะคะ วงเล็บขอไข่ การขายให้แก่หน่วยงานของรัฐหรือองค์กรสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บเจ็ด แห่งประมวลรัชดากรนะคะ ให้ขายโดยวิธีเฉพาะเจาะจงโดยการเจรจาตกลงกัน วงเล็บคอนะคะ การขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ต ให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่หน่วยงานของรัฐมอบให้ไว้ใช้งานในหน้าที่ เมื่อบุคคลดังกล่าวพ้นจากหน้าที่และอุปกรณ์ดังกล่าวพ้นระยะเวลาการใช้งานแล้ว ให้ขายให้แก่บุคคลดังกล่าว โดยวิธีเฉพาะเจาะจงโดยการเจรจาตกลงราคากันนะคะ การขายโดยวิธีทอดตลาดให้ถือปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายทำการประเมินราคาทรัพย์สินก่อนการประกาศขายทอดตลาด กรณีที่พัสดุที่มีการจำหน่ายเป็นการทั่วไป ให้พิจารณาราคาที่ซื้อขายกันตามปกติ ในท้องตลาดหรือราคาท้องถิ่นของสภาพปัจจุบันของพัสดุนั้น ณ เวลาที่จะทำการขายและควรมีการเปรียบเทียบราคาตามความเหมาะสม กรณีที่เป็นพัสดุที่ไม่มีการจำหน่ายทั่วไปให้พิจารณาราคาตามลักษณะประเภทชนิดของพัสดุและอายุการใช้งาน รวมทั้งสภาพและสถานที่ตั้งของพัสดุด้วย ทั้งนี้ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาให้ความเห็นชอบราคาประเมิน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐด้วย หน่วยงานของรัฐ จะจ้างผู้ประกอบการที่ให้บริการขายทอดตลาดเป็นผู้ดำเนินการก็ได้ แลกเปลี่ยน ให้ดำเนินการตามวิธีแลกเปลี่ยนที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ การโอนนะคะ ให้โอนให้แก่หน่วยงานของรัฐหรือองค์กรสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ เจ็ด แห่งประมวลรัชดากร ทั้งนี้ให้มีหลักฐานการส่งมอบไว้ต่อกันด้วย การแปรสภาพหรือทำลายตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่หน่วยงานของรัฐกำหนด การดำเนินการตามวรรคหนึ่งโดยปกติให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐสั่งการนะคะ สำหรับการจำหน่ายเป็นศูนย์นะคะ จะอยู่ในระเบียบกระทรวงการคลัง ข้อ สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ ในกรณีที่พัสดุสูญไปโดยไม่ปรากฏตัวผู้รับผิด หรือมีตัวผู้รับผิดแต่ไม่สามารถชดใช้ได้ หรือมีตัวพัสดุอยู่แต่ไม่สมควรดำเนินการตามข้อ สองร้อยสิบห้า ให้จำหน่ายพัสดุนั้นเป็นศูนย์ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ วงเล็บหนึ่ง ถ้าพัสดุนั้นมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ วงเล็บสอง ถ้าพัสดุนั้นมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันเกิน หนึ่งล้านบาท ให้ดำเนินการดังนี้นะคะ วงเล็บกอไก่ ราชการส่วนกลางและราชการส่วนภูมิภาค ให้อยู่ในอำนาจของกระทรวงการคลังเป็นผู้อนุมัติ วงเล็บขอไข่ ราชการส่วนท้องถิ่น ให้อยู่ในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือนายกเมืองพัทยาแล้วแต่กรณีเป็นผู้อนุมัติ วงเล็บคอควาย หน่วยงานของรัฐอื่น ผู้ใดจะเป็นผู้อนุมัติให้เป็นไปตามที่หน่วยงานของรัฐนั้นกำหนด รัฐวิสาหกิจใดมีความจำเป็นจะกำหนดวงเงินการจำหน่ายพัสดุเป็นศูนย์ตามวรรคหนึ่ง แตกต่างไปจากที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ให้เสนอต่อคณะกรรมการวินิจฉัยเพื่อขอความเห็นชอบ และเมื่อได้รับความเห็นชอบแล้ว ให้รายงานสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วย เรามาดูหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายพัสดุประจำปีกันนะคะว่ามีใครบ้างนะคะอันดับแรกนะคะจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือผู้รับมอบอำนาจนั่นเองนะคะผู้มีหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจหรือว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ข้อหนึ่งก็คือแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการตรวจรับพัสดุตามระเบียบข้อ สองร้อยสิบสาม นะคะ ทั้งนี้การแต่งตั้งห้ามแต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะคะ ข้อสองนะคะ พิจารณารายงานผลการตรวจสอบจากผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุ ข้อสามนะคะ กรณีที่มีพัสดุชำรุดเสื่อมสภาพ และเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นการเสื่อมสภาพ เนื่องจากการใช้งานตามปกติ หรือสูญหายไปตามธรรมชาติ ให้หน่วยงานของรัฐ หรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจพิจารณาสั่งการให้ดำเนินการจำหน่ายต่อไปได้ โดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง ข้อสี่นะคะ กรณีที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพัสดุชำรุดเสื่อมสภาพเนื่องจากการใช้งานตามปกติหรือ สูญไปตามธรรมชาติ หรือไม่จำเป็นต้องใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไป ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจพิจารณาสั่งการให้ดำเนินการจำหน่ายต่อไปนะคะ ข้อห้า แต่งตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง ตามระเบียบข้อสองร้อยสิบสี่นะคะ ข้อหก พิจารณารายงานผลการสอบหาข้อเท็จจริง จากคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง กรณีที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นการเสื่อมสภาพ เนื่องมาจากการใช้งานตามปกติ หรือสูญไปตามธรรมชาติ ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาสั่งการให้ดำเนินการจำหน่ายต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าที่ของหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะคะ เอ่อ ในข้อหนึ่งนะคะ จัดเตรียมรายงานทะเบียนครุภัณฑ์ของหน่วยงาน และเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนเพื่อการตรวจสอบของผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุ ข้อสองนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุ ข้อสาม สรุปผลการตรวจสอบพัสดุและเสนอความเห็นเกี่ยวกับวิธีการจำหน่ายพัสดุ ชำรุดเสื่อมสภาพเพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาสั่งการ ข้อสี่ เสนอคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินราคาและคณะกรรมการจำหน่ายพัสดุที่ชำรุดเสื่อมสภาพต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ ข้อห้า เสนอรายงานผลการประเมินราคาจัดทำประกาศขายทอดตลาดที่ชำรุดเสื่อมสภาพต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาอนุมัติใช้ราคาขั้นต่ำ ข้อหกนะคะ แจ้งคณะกรรมการจำหน่ายประกาศขายทอดตลาดและกำหนดราคาขั้นต่ำ ข้อเจ็ดนะคะ เสนอรายงานผลการจำหน่าย ครุภัณฑ์ชำรุดเสื่อมสภาพและขออนุมัติขนย้ายต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ข้อแปดนะคะ รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบพัสดุประจำปี รายงานให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ข้อเก้านะคะ ลงจ่ายพัสดุ ตามที่ได้รับอนุมัติให้จำหน่ายออกจากบัญชีหรือทะเบียน สำหรับหน้าที่ของหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยของระเบียบและกระบวนการ เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เสนอความเห็นเกี่ยวกับวิธีการจำหน่ายพัสดุชำรุดเสื่อมสภาพ เพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจพิจารณาสั่งการ สำหรับหน้าที่ของผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบพัสดุประจำปีนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ จัดทำแผนการตรวจสอบพัสดุประจำปีงบประมาณพศ จุดๆๆให้กรรมการแต่ละหน่วยงานวางแผนดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปีงบประมาณพศจุดๆๆต่อหน่วยงานของรัฐทราบนะคะ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้า จุดๆๆหากเจ้าหน้าที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการตรวจสอบพัสดุประจำปีพศ สองห้า จุดๆๆคณะกรรมการจะต้องส่งมอบแผนงานดังกล่าวให้กับเจ้าหน้าที่ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วยนะคะ ข้อสองนะคะ ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์ ข้อสองร้อยสิบสาม วรรคสองนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ตรวจสอบพัสดุ งวดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าจุดๆๆถึงวันที่สามสิบกันยายนสองห้าจุดๆๆนะคะ แล้วก็ข้อสี่ตรวจสอบพัสดุคงเหลืออยู่ณวันที่สามสิบกันยายนสองห้าจุดๆๆนะคะ ข้อห้า ดำเนินการตามหน้าที่แล้วเนี่ยและแนวปฏิบัติ ในการตรวจสอบพัสดุประจำปีตามเอกสารแนบท้ายคำสั่งนะคะ ข้อหก รายงานผลการตรวจสอบต่อหน่วยงานของรัฐภายใน สามสิบ วันทำการ นับตั้งแต่วันเริ่มดำเนินการตรวจสอบพัสดุนั้น หากดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายในระยะเวลาดังกล่าวให้ขยายเวลาต่อไปคราวละไม่เกิน สาม วันทำการ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละส่วนราชการนะคะ แล้วก็ต้องเอ่อทำหนังสือไปขอขยายกับคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะคะ ถ้าดำเนินการไม่เป็นไปตามระเบียบนะคะ สำหรับหน้าที่ของคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงนะคะ เอ่อมีหน้าที่ดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือตรวจสอบสภาพพัสดุที่ชำรุดเสื่อมสภาพสูญไป เอ่อตามบัญชีรายการพัสดุที่จะดำเนินการขายขายทอดตลาดนะคะ ข้อสองนะคะ ในกรณีที่พัสดุชำรุดหากยังมีมูลค่าและยังไม่หมดอายุการใช้งาน ให้อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงพิจารณาว่าควรขายทอดตลาดได้หรือไม่โดยตรวจสอบค่าซ่อมค่าบำรุงรักษา หากราคาค่าซ่อมที่ผู้รับจ้างประเมินราคาค่าซ่อมไว้สูงมาก และได้พิจารณาแล้วเห็นว่าซ่อมแซมแล้วไม่คุ้มค่าหรือราคาค่าซ่อมสูงกว่ามูลค่าทรัพย์สินที่เหลืออยู่ อาจนำมาเป็นเหตุผลในการขออนุมัติ แทงจำหน่ายได้ ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักนะคะ ข้อสามนะคะ พิจารณาว่าพัสดุแต่ละรายการที่ชำรุดเสื่อมสภาพหรือสูญไปนั้นเพราะสาเหตุใด และต้องมีผู้รับผิดชอบทางแพ่งหรือไม่ ข้อสี่นะคะ เมื่อพิจารณาและตรวจสอบพัสดุตามรายละเอียดผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีแล้วนะคะ ให้รายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมความเห็นเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเอ่อคณะกรรมการประเมินราคาขั้นต่ำนะคะ การประเมินราคาขั้นต่ำพัสดุที่จะขายทอดตลาด ให้คณะกรรมการประเมินราคาขั้นต่ำใช้ดุลพินิจในการประมาณการราคาขั้นต่ำโดยอาศัยหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดหรือราคาท้องถิ่น ของสภาพ ปัจจุบันพัสดุนั้นนะคะ ข้อสองนะคะ ขายและควรมีการเปรียบเทียบราคาตามความเหมาะสม ข้อสาม ราคาตามลักษณะประเภทชนิดของพัสดุและอายุการใช้งาน รวมทั้งสภาพและสถานที่ตั้งของพัสดุ กรณีไม่มีจำหน่ายทั่วไป ทั้งนี้ให้คำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการด้วย ข้อมูลที่คณะกรรมการต้องทราบนะคะ เพื่อประกอบการประมาณการราคาขั้นต่ำนะคะ ก็คือ หนึ่ง ราคาทุนของทรัพย์สิน หรือราคาที่ได้มาของทรัพย์สินนั้น ข้อสองนะคะ วันเดือนปีที่ได้มาของทรัพย์สินนั้นเข้ามาสู่ระบบราชการ ข้อสามนะคะ อายุการใช้งานของทรัพย์สินนั้น ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการดำเนินการขายพัสดุนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ดำเนินการขายทอดตลาดตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในประกาศขายทอดตลาด ข้อสอง จัดให้มีสมุดลงทะเบียนสำหรับผู้ประสงค์จะเข้าประมูลสู้ราคา ซื้อในการขายทอดตลาด ข้อสามนะคะ เรียกหลักประกันการเข้าร่วมประมูลสู้ราคาซื้อจากผู้ประสงค์จะเข้าร่วมประมูลนะคะ ข้อสี่ จัดให้มีการประมูลสู้ราคาตามวันเวลา กำหนดในประกาศขายทอดตลาดตามระเบียบนะคะ ข้อห้า ดำเนินการอื่นใดตามข้อกำหนดของประกาศขายทอดตลาด และตามบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยการขายทอดตลาด ข้อหกนะคะ เมื่อได้ดำเนินการขายทอดตลาดแล้ว ได้ผลประการใดให้รายงานพร้อมหลักฐานที่ได้รับไว้ต่อผู้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการขายทอดตลาดนะคะ ข้อสาม จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ สั่งการนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการส่งมอบพัสดุนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ตรวจสอบหลักฐานเอกสารการชำระเงินของผู้ซื้อ ข้อสองนะคะ ออกหนังสือแจ้งให้ผู้ซื้อพัสดุเข้าขนย้ายสิ่งของ ข้อสาม นำพัสดุชำรุดส่งมอบให้กับผู้ซื้อโดยใบรับสิ่งของนะคะ ข้อสี่นะคะ รายงานผลการส่งมอบพัสดุต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือผู้รับมอบอำนาจ เพื่อทราบพร้อมแนบสำเนาใบรับสิ่งของและใบนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน การตรวจสอบเอกสารและสิ่งที่ควรรู้ในการจำหน่ายพัสดุนะคะ ตามระเบียบ กระทรวงการคลังข้อ สองร้อยสิบห้า นะคะ หลังจากตรวจสอบแล้วพัสดุใดหมดความจำเป็นหรือหากใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากนะคะ ให้เจ้าหน้าที่รายงานต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อพิจารณาสั่งให้ดำเนินการตามวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือวงเล็บหนึ่ง ขายให้ดำเนินการขายโดยวิธีทอดตลาดก่อน แต่ถ้าการขายโดยวิธีทอดตลาดแล้วไม่ได้ผลดี ให้นำวิธีที่กำหนดเกี่ยวกับการซื้อมาใช้โดยอนุโลม เว้นแต่กรณีดังต่อไปนี้นะคะ วงเล็บกอไก่ การขายพัสดุครั้งหนึ่งซึ่งมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท จะขายโดยวิธีเฉพาะเจาะจง โดยการเจรจาตกลงราคากันโดยไม่ต้องทอดตลาดก่อนก็ได้ วงเล็บขอไข่ การขายให้แก่หน่วยงานของรัฐ หรือองค์การสถานสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บเจ็ด แห่งประมวลรัชดากรให้ขายได้ โดยวิธีเฉพาะเจาะจงโดยการเจรจาตกลงราคากัน วงเล็บคอควาย การขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ต ให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่หน่วยงานของรัฐมอบไว้ให้ใช้งานในหน้าที่ เมื่อบุคคลดังกล่าวพ้นจากหน้าที่หรืออุปกรณ์ดังกล่าวพ้นระยะเวลาการใช้งานแล้ว ให้ขายให้แก่บุคคลดังกล่าว โดยวิธีเฉพาะเจาะจงโดยการเจรจาตกลงราคากัน การขายโดยวิธีทอดตลาด ให้ถือปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายทำการประเมินราคาทรัพย์สินก่อนการประกาศขายทอดตลาด กรณีที่เป็นพัสดุที่มีการจำหน่ายเป็นการทั่วไป ให้พิจารณาราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาด หรือราคาท้องถิ่นของสภาพปัจจุบันของพัสดุนั้น ณ เวลาที่จะทำการขาย และควรมีการเปรียบเทียบราคาตามความเหมาะสม กรณีที่เป็นพัสดุที่ไม่มีการจำหน่ายทั่วไป ให้พิจารณาราคาตามลักษณะ ประเภท ชนิดของพัสดุ และอายุการใช้งานรวมทั้งสภาพและสถานที่ตั้งของพัสดุด้วย ทั้งนี้ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาให้ความเห็นชอบราคาประเมินดังกล่าว โดยคำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐด้วย หน่วยงานของรัฐจะจ้างผู้ประกอบการที่ให้บริการขายทอดตลาดเป็นผู้ดำเนินการก็ได้ วงเล็บสอง แลกเปลี่ยนให้ดำเนินการตามวิธีการแลกเปลี่ยนที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ วงเล็บสาม โอน ให้โอนแก่หน่วยงานของรัฐ หรือองค์การสถานสาธารณกุศลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บเจ็ด แห่งประมวลรัชดากรทั้งนี้ให้มีหลักฐานการส่งมอบไว้ต่อกันด้วย วงเล็บสี่ แปรสภาพหรือทำลาย ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่หน่วยงานของรัฐกำหนด การดำเนินการตามวรรคหนึ่งโดยปกติให้ดำเนินการ แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐสั่งการ ข้อ สองร้อยสิบหก เงินที่ได้จากการจำหน่ายพัสดุให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องทางการเงินของหน่วยงานของรัฐนั้น หรือข้อตกลงในส่วนที่ใช้ เงินกู้หรือเงินช่วยเหลือแล้วแต่กรณี การจำหน่ายเป็นศูนย์นะคะ ในระเบียบกระทรวงการคลังข้อ สองร้อยสิบเจ็ด ในกรณีที่พัสดุสูญไปโดยไม่ปรากฏตัวผู้รับผิด หรือมีตัวผู้รับผิดแต่ไม่สามารถชดใช้ได้ หรือมีตัวพัสดุอยู่แต่ไม่สมควรดำเนินการตามข้อ สองร้อยสิบห้า ให้ดำเนินการจำหน่ายพัสดุนั้นเป็นศูนย์ตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ วงเล็บหนึ่ง ถ้าพัสดุนั้นมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันไม่เกินหนึ่งล้านบาท ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ วงเล็บสอง ถ้าพัสดุนั้นมีราคาซื้อหรือได้มารวมกันเกินหนึ่งล้านบาทให้ดำเนินการดังนี้นะคะ วงเล็บก ราชการส่วนกลางและราชการส่วนภูมิภาคให้อยู่ในอำนาจของกระทรวงการคลังเป็นผู้อนุมัติ วงเล็บขราชการส่วนท้องถิ่นให้อยู่ในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือนายกเมืองพัทยาแล้วแต่กรณีเป็นผู้อนุมัติ วงเล็บค หน่วยงานของรัฐอื่น ผู้ใดจะเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติ ให้เป็นไปตามที่หน่วยงานของรัฐนั้นกำหนด รัฐวิสาหกิจใดมีความจำเป็นจะกำหนดวงเงินการจำหน่ายพัสดุเป็นศูนย์ตามวรรคหนึ่ง แตกต่างไปจากที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ ให้เสนอต่อคณะกรรมการวินิจฉัยเพื่อขอความเห็นชอบและเมื่อได้รับความเห็นชอบแล้ว ให้รายงานสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วยนะคะ อี พี นี้ก็เป็นการให้นิยามความหมายนะคะ บุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจำหน่ายพัสดุ แล้วก็หน้าที่ของคณะกรรมการชุดต่างๆนะคะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นขั้นตอนและขบวนการในการดำเนินการจำหน่ายพัสดุในแต่ละวิธีนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ช่อง Sit_Nuts Channel อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Sit_Nuts Channel ด้วยนะคะ เอ่อ อี พี หน้าจะเป็นเนื้อหาสาระสำคัญเรื่องใดก็โปรดติดตามกันนะคะ อี พี นี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ น้องโอเล่ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมนะครับ ติดตามแม่ผมด้วยนะครับ ผมจะมาใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ